ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้นะท่านผู้ชมฮาวายก็มาหาเบิร์กซี่นะ แต่ว่า ฮาวายก็ได้รับข่าวมานะคะ ในช่วงกลางวันอยู่แล้วล่ะฮาวายคิดว่าเบิร์กซี่คงจะกลับมาบ้านเขาเนี่ยในเวลาค่ำๆนะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้ ร้อนมากๆเลยนะคะ ขึ้นไปถึง 45 องศา ฮาวายไม่เคยมาอยู่อเมริกาแล้วมีอุณหภูมิที่สูงขนาดนี้นะ แต่ว่าช่วงกลางวันนะไม่ออกไปไหนค่ะ ช่วงกลางวันนี่คือ แน่นอนนะ ถ้าออกมาจากตึกแล้วเนี่ยจะไอทันทีนะท่านผู้ชม เพื่อนยังงงเลยว่าฮาวายไม่สบาย ในช่วงของซัมเมอร์ซึ่งน้อยมากนะที่คนจะเป็นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เบิร์กซี่เนี่ยก็ได้ ถูกเก็บไปฮาวายก็ไม่รู้จะ เบิร์กซี่ถูกเก็บไปฮาวายไม่อยากใช้คำนี้เพื่อนบอกว่าเนี่ยเธอเบิร์กซี่เขาต้องไปห้องใต้ดินนะช่วงกลางวันแบบนี้เพราะว่าทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย เบิร์กซี่จะอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยแล้วเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมเบิร์กซี่ร้องแล้วก็ร้องแบบว่าดังมากในสวนแห่งนี้นะฮาวายก็รีบวิ่งลงมาจากข้างบนเลยท่านผู้ชมแล้วก็เจ้าหน้าที่กลับบ้านหมดแล้วไงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของสวนเนี่ย ผู้ชายที่ยังทำความสะอาดอยู่ดูแลความปลอดภัยแบบนี้เขาก็เดินไปเดินมาเนาะแล้วเขาก็คงจะแจ้ง Animal Specialist นะท่านผู้ชม แล้วเขาคิดว่าเบิร์กซี่คงทนไม่ไหวอ่ะ มันอมความร้อนนะ อันนี้ฮาวายเข้าใจเลยเพราะเราก็ไม่สบายไงแล้วเขาก็ อยู่ของเขาอย่างเงี้ยในหน้าซัมเมอร์เนี่ย นานแล้วท่านผู้ชมแล้วก็อากาศเนี่ยนะบางวันเนี่ย มันพูดไม่ถูกอ่ะมัน เหมือนอยู่ใน oven อ่ะมันอยู่ในเตาอบที่ฮาวายเคยพูดอ่ะนะแล้วก็ โอ้โหวันนี้คือเป็นวันแรกๆเลยที่เป็น45องศาท่านผู้ชมแล้วก็ตลอดนี้ไปนะ45องศา42องศา47องศา อะไรกันน่ะโหแบบพอดู รายงานอากาศนะตกใจมากฮาวายหวังว่านะพรุ่งนี้ฮาวายคงจะเจอเบิร์กซี่ แล้วพอตื่นเช้ามานะคะก็มาดูเบิร์กซี่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่เจอค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เจอป้ายหนึ่งเขียนบอกว่า เบิร์กซี่จะไม่ อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าอากาศร้อนท่านผู้ชมตรงนี้ฮาวายเข้าใจนะคะเพราะว่าทั้งอาทิตย์เลยนะอากาศก็จะขึ้นไปถึง47องศาท่านผู้ชม แต่ว่านกต่างๆสัตว์ต่างๆเนี่ยสามารถอยู่ได้นะคะเบิร์กซี่เขาไม่ได้เป็นสัตว์ในทะเลทรายอันนี้ฮาวายเข้าใจเขาค่ะ และในช่วงตอนเช้านะคะฮาวายจะต้องย้ายโรงแรมนะคะ อันนี้คือความประสงค์ของฮาวายเองท่านผู้ชมฮาวายเกรงใจคนจ่ายตังค์เขานะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือนะ กลางวันเราไม่ออกไปไหนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ร้อนมากเลยค่ะ นี่ฮาวายก็มาตั้งใจที่จะมาพูดว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าคนเราจิตใจไม่สงบไม่สบายนะ เหมือนกับฮาวายเนี่ยฮาวายรู้สึกว่าโห เราต้องย้ายอีกแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าจิตเราไม่สงบเนี่ยฮาวายก็จะมาหาธรรมชาติท่านผู้ชม ธรรมชาติไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโหออกไปไกลมากสวนของโรงแรมนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสวนย่อมๆหรือสวนใหญ่ๆ โรงแรมนี้ที่ฮาวายอยู่เนี่ย เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยอยู่มาแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นสวนเล็กๆ มีที่นั่งแล้วก็มีอากาศถ่ายเทอะไรแบบนี้ฮาวายก็คิดว่ามันทำให้จิตใจเราสบายขึ้นนะ ดีกว่าอยู่บนห้อง แล้วก็ไปคิดอะไรเยอะแยะมากมายว่าโอ๊ยทำไมเราต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในหัวเลย แล้วก็ฮาวายก็คุยกับเพื่อนนะว่าเพื่อนบอกว่าโหเธอนี่แมวเก้าชีวิต เพื่อนชอบเรียกฮาวายว่าพริกขี้หนู แมวเก้าชีวิต เราเป็นเพื่อนกันมา20กว่าปีท่านผู้ชม เราก็เห็นกันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนาะ แต่ไม่ค่อยได้คุยกัน แล้วก็มาหาเจอกันที่ไลน์นี่แหละ ไลน์แอปเนี่ยแหละโหดีใจมากเลย ก็ 2-3 วันแล้วก็คุยกับเพื่อนนะ เพื่อนเป็นสาวสอง เพื่อนก็อายุมากกว่าฮาวายนิดนึง แล้วก็เขาก็ เพิ่งแต่งงานดีใจกับเขาด้วย นี่แหละความสุขของชีวิตนะท่านผู้ชม ก่อนที่โหไม่รู้จะพูดยังไงนะไอคนที่เป็นโรคจิตนะฮาวายอยากให้หายจังเลยท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชม แล้วก็ไอคนที่เป็นโรคจิตเนี่ย ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆด้วย ถ้าคุณอยู่ในที่เดิมๆนะ อยู่ในที่เดิมๆนะ อยู่กับแป้นคอมพิวเตอร์ตื่นเช้ามาเอาแล้วฉันจะไปด่าคนนั้นแล้วฉันไปด่าคนนี้ไม่สนุกท่านผู้ชม เพราะว่าทุกอย่างมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเองนะ แล้วก็เราก็จะไม่มีผลดีท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาแล้วยิ้มขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณนะ ที่ทำให้มีลมหายใจขอบคุณนะ ได้มีงานทำมีเงินใช้ ขอบคุณที่มีคนรักอะไรแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมฮาวายว่ามันจะดีกว่าฮาวายก็ขอตัวขึ้นข้างบนก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้ลงมาจะมาหาเบิร์กซี่ว่าเขาเอาเบิร์กซี่มาไว้ที่เดิมหรือยังยังท่านผู้ชม คิดว่าตอนเช้าเขาน่าจะเอาเบิร์กซี่มา เพราะว่ามันจะมีโชว์ตอน 8:30 เนาะ เสียดายจังเลย เขาคงร้อนจริงๆอะท่านผู้ชม แล้วเพื่อนฮาวายบอกไงป่ะเขาเอาเบิร์กซี่ไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินตกใจมากป่านนี้คงเหงาคงกลัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คิดไปถึงนั่นเลยท่านผู้ชม วันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วยรักษาสุขภาพจิตด้วย ถ้าเป็นโรคจิตหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮาวายก็แนะนำนะ พบแพทย์จะดีที่สุดท่านผู้ชมกินอิ่มนอนหลับนะ แล้วก็นอนหลับเพียงพอทำใจให้สบายๆชีวิตจะได้มีความสุขค่ะ อันนี้จริงๆนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นมาหรือเปล่าท่านผู้ชม ใช้ชีวิตทุกวันให้เหมือนกับวันสุดท้ายของชีวิตนะ แล้วเราจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากกว่าที่จะไปพิมพ์ด่าใครเขาทุกวันไม่สนุกเลยแล้วก็ไม่น่ารักด้วยท่านผู้ชมฮาวายไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทำใจให้สบายนะ แล้วจะมีความสุขเหมือนเป็ดเหมือนปลาเหมือนอะไรพวกนี้ท่านผู้ชม มีความสุขจริงๆนะ บางตัวก็หลับนะ บางตัวก็ยังแบบยังเล่นอยู่เลยอะ เป็ดดำน้ำนี่หาดูยากนะสำหรับคนเมืองสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เคยเห็น บางคนเนี่ยโหเห็นเป็ดนะหูกระโดด ยิ่งเห็นเต่าเนี่ยโอ้โหอะไรกันเนี่ย